อัปเดตเหรียญ1บาทแบบปกติที่รับซื้อล่าสุดจะเป็นแบบไหนยังไงดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ1บาทนะครับ แบบต่างๆนะ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญ1บาท แล้วก็บอกราคารับซื้อล่าสุดนะครับ แล้วก็แบบรุ่นแบบที่รับซื้อล่าสุดด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ดูแบบช้าๆนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ อย่ากดกอไปท้ายคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าคุณกดข้ามนะครับ กดกอไปท้ายคลิปเนี่ย คุณก็จะไม่เข้าใจนะครับ แล้วคุณก็จะขายไม่ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยผมให้ความรู้ในคลิปด้วยก็อยากให้ทุกคนดูจริงๆนะครับ คลิปผมนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานหรอกครับ ประมาณ10นาที10นาทีนิดๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตั้งใจดูแล้วกันนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปช่องผมนะครับ และรู้สึกชอบนะครับ หรือไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญอะไรต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ส่วนคนไหนที่กดติดตามแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วยผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์ให้เยอะๆหน่อยนะครับ จะ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าคนไหนแชร์เยอะๆก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ มีโชคดีนะครับ เยอะๆปังๆแล้วกันนะครับ เพราะว่ายอด ตอนนี้ยอดซับของผมก็ไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยผมแชร์หน่อยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมนะ ไปในตัวนะครับ โอเคนะครับ ส่วนผมนะครับก็จะลงคลิปนะครับ ทุกวันอังคารนะครับพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ เวลา 18:11 น.นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาติดตามนะครับ รับชมมันได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ผมตอนนี้ผมก็เปิดเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ เข้ามา กดติดตามนะครับ ชื่อเพจตามชื่อช่องเลยนะครับ รับซื้อเหรียญพระเครื่อง ByAonChannel นะครับ ก็ส่งรูปพระรูปเหรียญกันมาได้นะครับ ปกตินะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ที่บางคนไม่ได้เล่น LINE นะครับ ก็เล่นแต่ Facebook นะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ เรื่องแรกนะครับที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเหรียญรุ่นนี้ก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ที่ผมเคยประกาศรับซื้อนะครับ ตามออเดอร์นะครับ ตอนนี้นะครับผมปิดรับซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าได้มาเยอะแล้วนะครับ ได้มาเยอะแล้วนะสำหรับเหรียญ1บาทนะครับ ปี 2505 นะครับ ที่ผมเคยประกาศรับซื้อนะสำหรับเหรียญที่มันสภาพสวยนะครับ ตอนนี้ปิดรับซื้อแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร มีนะครับก็เก็บไว้ก่อนได้นะครับ เก็บไว้ก่อนได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงก็อาจจะมารับซื้ออีกทีนึงนะครับ ก็ติดตามช่องผมไว้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามานะครับ ใน LINE นะถามเข้ามาบ่อยๆนะว่า เหรียญที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เหรียญที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ว่ามันมีของปลอมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ มีของเก๊ของปลอมหรือเปล่านะ ผมจะให้ดูนะครับ เหรียญ1บาทหลังคุดนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นปะ มันจะมีทั้งอักษรที่มันชัดนะครับ เห็นปะอักษรชัด อักษรไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆหลายๆคนนะเกิดข้อสงสัยนะครับ กันขึ้นมานะว่ามันมีของปลอมหรือเปล่านะ อะไรอย่างนี้ตอนนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งอันนี้ก็เหรียญที่มันไม่ชัดนะครับ อักษรไม่ชัดเห็นปะ มันมีได้นะมันมีได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะผมยังยืนยันนะครับ ว่ามันยังไม่มีของปลอมนะสำหรับเหรียญ1บาทหลังคุดนะครับ ผมยังไม่เคยเจอแล้วกัน ไม่ได้ว่ามันไม่มีนะอาจจะมีแต่ผมยังไม่เคยเจอแล้วกันนะครับ ยังไม่เคยเจอ นะครับ แต่มันอาจจะมีแบบบล็อกที่มัน ปั๊มติดชัดบ้างไม่ชัดบ้างอันนั้นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพราะจำนวนการผลิตมันก็เยอะนะครับ 200-300 ล้านเหรียญนะก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ อาจจะมีที่มัน error นะครับ อาจจะหลุดรอดมาหรืออาจผ่านการใช้งานมาอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชัดอย่างเงี้ยเห็นว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนทุกตัวอักษรนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันมีปลอมนะครับ ก็ส่งมาขายช่องผมนะ ถ้าคุณคิดว่ามันปลอมนะครับ ก็ส่งมาขายช่องผมนะ เหรียญละ5บาท2บาทอะไรเงี้ย ผมก็รับนะ ถ้ามันปลอมนะ อันนี้พูดแบบตลกตลกนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่ามันไม่สบายใจหรือว่ามีปลอมจริงๆ ก็ลองส่งรูปมา ถ้าใครเคยเจอของปลอมจริงๆ ก็ลองส่งรูปมานะครับ ส่งรูปมาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลใหม่ๆนะครับ บางทีผมอาจจะไม่ทันก็ได้นะ ข้อมูลผมอาจจะไม่ได้แบบว่าอัปเดตก็ได้อาจจะไม่รู้ก็ได้นะ ว่ามันมีของปลอมออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อาจจะไม่ได้เดินตลาดดู ของปลอมหาของปลอมอะไรตลอดนะ ผมหาแต่ของแท้นะ ต้องเข้าใจผมนะครับ โอเคนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็คือเหรียญที่ผมรับซื้อตลอดเวลานะครับ1บาทหลังคุดเนี่ยรับซื้อมานานแล้วนะครับ ตลอดเวลานะครับ แต่ราคานะมันมีขึ้นมีลงนะ มันมีขึ้นมีลงบางทีมันอาจจะเป็นช่วงพีคๆมันก็มีเป็นเหรียญละ100บาทนะครับสำหรับเหรียญสภาพสวยๆนะ แต่ถ้าเป็นแบบสภาพแบบ ไม่สวยอะไรเงี้ยก็มีราคาแต่20บาท15บาทแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ช่วงที่มันได้รับความนิยมหรือไม่นิยม แล้วก็เป็นสภาพเป็นหลักนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะ ดูจากเพจนู้นเพจนี้อาจจะ คิดว่าราคามันเป็นเหรียญเป็นร้อยเป็นพันนะครับ มันไม่เคยถึงนะครับ เหรียญเป็นพันไม่เคยถึงนะ ตั้งแต่ผมเล่นเหรียญมาเหรียญ1บาทหลังคุดไม่เคยถึงแล้วเหรียญละพันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนจะส่งรูปมาให้ผมเนี่ย ส่งมาถามผมรับซื้อราคาเท่าไหร่บางคนมีแค่เหรียญเดียว2เหรียญอย่างเงี้ยบางทีผมก็อาจจะไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะบางคนเดี๋ยวหาว่าผมแล้วไม่รับซื้อจริงนี่หว่าใช่ป่ะแต่บางทีมันก็ มีแค่เหรียญ2เหรียญนะครับผมซื้อไปมันก็ไม่คุ้มค่าส่งนะครับบางอย่างก็ต้องฟังผมบอกด้วยนะครับไม่ใช่มาด่าผมว่าผมไม่รับซื้อจริง นะครับถ้าเกิดใครมีเหรียญพวกนี้ก็รวบรวมมันมาขายได้นะครับหลายๆเหรียญนะรุ่นอื่นๆรวมกันมาได้นะช่องผมรับหมดนะแต่คุณต้องมีหลายๆเหรียญนะ โอเคนะครับผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญครุฑนะตอบคำถามให้ว่ามันยังไม่มีของเก๊นะครับมันยังไม่มีของปลอมนะมันมีแต่ของแท้นะครับตอนนี้นะครับ อัปเดตให้ฟังนะตามนี้นะ ส่วนเหรียญต่อไปนะครับที่ ผมรับซื้อตลอดเวลานะครับเป็นเหรียญ1บาทเหมือนกันนะครับเหรียญ1บาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญ1บาทรุ่นนี้นะผมก็รับซื้อตลอดเวลานะครับรับซื้อมานานแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ เหรียญ1บาท แบบนี้นะครับที่เป็นด้านหน้าเป็นในหลวงนะครับโปรยข้าวนะครับมีอยู่กับในหลวงรัชกาลที่9กับรัชกาลที่10นะครับ และด้านหลังนะครับเป็นพระแม่โพธิ์ศพแบบนี้นะครับเห็นป่ะพระแม่โพธิ์ศพนะครับไม่ได้นางกวักหรืออะไรนะครับเป็นเหรียญนะครับโปรยข้าวนะครับ FAO นะปี2520นะครับเห็นไหมแบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อตลอดนะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับยังไม่มีของปลอมนะครับยังไม่มีของเก๊เหมือนกันนะยังไม่มีของเก๊แต่มันอาจจะมีสภาพสวยไม่สวยนะแล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะเหรียญรุ่นนี้ผมบอกให้นะมันจะเป็นพระเศียรตรงนะครับมันจะเป็นพระเศียรตรงนะเพราะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกก็คือต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นนะครับพระเศียรตรงคือไม่แปลกนะครับแต่ถ้าพระเศียรกลับเนี่ยคือแปลก นะครับมาบอกให้ฟังนะเพราะบางคนส่งรูปมาหาผมบอกพี่ผมมีเหรียญนี้พระเศียรตรงนะครับไอ้พระเศียรตรงเนี่ยมันปกตินะย้ำอีกทีว่าพระเศียรตรงเนี่ยมันคือปกตินะครับมันไม่ได้พิเศษนะต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับต้องศึกษาดูนะครับสำหรับ เหรียญที่มัน ไอ้นี่นะครับที่เราไม่ค่อยรู้เราลองหาข้อมูลดูนะครับแต่ข้อมูลเราต้องหาข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลจริงๆนะครับเพราะบางเพจบางช่องบางอะไรมันก็เป็นข้อมูลที่มันหลอกลวงกันนะครับมีเยอะนะ ผมก็อยากจะเตือนไว้นะครับดูให้ดีๆนะส่วนเหรียญกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับส่วนเหรียญรุ่นนี้นะผมก็รับซื้อมานานแล้วนะถ้าเป็นเหรียญที่มันแบบ ละสภาพสวยนะครับผมก็รับซื้อนะครับ100 ถึง 200 บาทนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้นะถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสภาพแบบนี้เหรียญขวามืออย่างนี้นะครับเห็นปะสภาพผ่านใช้เย็นๆอย่างนี้นะก็อาจจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ30 40 50นะครับแล้วแต่นะครับเห็นว่าเราดูสภาพมันสภาพเหรียญเนี่ยมันกำหนดราคาเหรียญได้จริงๆนะครับมันกำหนดราคาเหรียญเป็นหลักเนี่ยไม่ได้ว่าเหรียญรุ่นเดียวกันจะต้องราคาเท่ากันนะครับไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่สภาพเหรียญเลยนะครับอยู่ที่สภาพเหรียญจริงๆนะ บางอย่างเนี่ยราคามันห่างกันเลยนะครับสำหรับเหรียญที่มันสวยกับไม่สวยราคาต่างกันหลายเท่านะครับต่างกันหลายเท่าต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับเพราะว่านะครับนักสะสมนะครับก็ต้องการสิ่งของที่มันสวยงามนะครับเป็นตาม ธรรมชาติของนักสะสมนะครับก็ต้องการเหรียญที่มันสวยนะครับส่วนนะครับนักสะสมที่แบบว่า หน้าใหม่ๆหรืออยากจะลองเข้ามาสะสมใหม่ๆอาจจะต้องการซื้อเหรียญที่มันผ่านใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับวันนี้ผมมาพูดให้ฟังนะ บางคนอาจจะคิดว่าทำไมดูนางตามนู่นเตรียมนี่ทำไมมันราคามันสูงกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันสภาพเหรียญแล้วก็อยู่ที่การซื้อการขายของคนสองคนนะครับไม่ได้ว่าอยู่ที่ใครหรอกครับไม่อยู่ที่ตลาดหรอกครับนะครับมันอยู่ที่คนสองคนตกลงกันล้วนๆเลยนะครับ นี่นะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสด้วยนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะเอามือปัดบ่อยไม่ได้มีแมงวันนะ ไม่ได้มีแมงวันมาเกาะหน้า นะครับ โอเคนะครับ สรุปนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้นะครับก็ เป็นเหรียญ1บาทหลังคุดนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ1บาทนะครับโปรยข้าวหลังพระแม่โพธิ์ศพนะครับที่ผมรับซื้อตลอดเวลานะครับ ดูแค่รูปแบบดูแค่พศเนี่ยรับซื้อทันทีนะครับ ไม่ต้องเป็นพระเศียรแปลกๆหรือไม่ต้องเป็น error coin นะครับก็คือรับ แน่ๆนะครับอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้นะมาเป็น2เหรียญนี้นะที่ผมรับแน่ๆนะครับ ราคาก็เหมือนที่บอกนะครับก็ ขึ้นอยู่ที่ราคาตลาดเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ ส่วนนะครับช่องทางนะครับการติดต่อนะครับในการส่งรูปเหรียญหรือพระเครื่องมานะครับผมก็มีช่องทางการติดต่อทาง Facebook นะครับเป็นเพจ Facebook นะครับชื่อว่ารับซื้อเหรียญและพระเครื่อง ByAonChannel นะครับก็เข้ามากดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจแล้วก็ส่งข้อความกันมาได้นะครับ ส่งข้อความเป็นรูปภาพส่งอะไรมาได้นะครับส่วนอีกช่องทางการติดต่อหนึ่งก็เป็น LINE ID นะครับเป็น AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ AONCHANNEL 888นะครับอ้น Channel 888นะครับพิมพ์เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคแล้วก็กดค้นหาเพื่อนด้วย ID Line นะครับก็จะเจอช่องผมนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เล่น LINE นะครับหรือต้องการความรวดเร็วก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 นะครับโทรมาได้แต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับ หรือก็ไม่ก็แอดไลน์มาตามเบอร์นี้ก็ขึ้นนะครับพิมพ์เบอร์นี้เข้าไปก็ขึ้นนะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ก็ขึ้นนะครับส่วนเดี๋ยวผมก็จะให้เป็น QR code ไว้ให้นะครับก็สแกนกันมาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับส่งรูปพระเครื่องหรือส่งรูปเหรียญมานะครับอย่ากองรวมกันมานะครับหรือว่า ใส่ถุงมาใส่กระจาดมาแล้วถ่ายรูปให้ผมดูนะผมดูไปผมก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะถ้าอย่างนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนค่อยๆเรียงเหรียญถ่ายกันมานะ 4-5 เหรียญนะครับถ่ายมาให้ชัดเจนหน่อยนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมานะครับ และที่สำคัญนะครับที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์เบอร์โทรศัพท์เบอร์ติดต่อกลับของคุณไว้นะครับใน LINE นะครับเพราะว่ามันอาจจะ ผมเวลาผมต้องการเหรียญอะไรอย่างเงี้ยผมอยากซื้อผมก็จะได้โทรติดต่อกลับไปโดยความรวดเร็วถ้าตอบไลน์กลับไปกลับมาย้อนกลับไปย้อนกลับมาบางทีใช้เวลาหลายวันนะครับกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะครับบางทีให้เบอร์ไว้ดีกว่านะครับ ถ้าผมชอบอันไหนผมติดต่อไปแน่นอนนะครับถ้าตรงที่ผมรับซื้อเนี่ยผมติดต่อแน่นอนนะครับ แล้วไม่ต้องเกรงใจนะครับส่งรูปกันมาได้เยอะนะครับเพราะว่ามันคืออาชีพของผมนะผมต้องมานั่งดูรูปนะครับแล้วก็มานั่ง โทรหาเพื่อนๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ผมซื้อไปแล้วผมมีกำไรเนี่ย ผมซื้อแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่มีมาหลอกลวงอยู่แล้วนะครับ ช่องผมนะครับ ถ้าซื้อได้ซื้อแน่นะครับ ถ้าราคาโอเคซื้อแน่นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์นะครับ สาระความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ